สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ตามคำเรียกร้องของลูกเพจ นะครับ อยากจะดูเรื่องตีนผีย่น ผมก็จะสอนเท่าที่ผมพอรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ยังไงก็ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่รู้เยอะ แต่เท่าที่ผมจะสอนเท่าที่รู้นะครับผม ตีนผีโค้งตัวย่นนะครับ มีอยู่3ลักษณะนะครับ3ลักษณะเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตีนผีแบบปรับได้นะครับเห็นไหมครับเขาจะปรับได้ นะครับเห็นไหมครับ ปรับได้ ตัวนี้เป็นตัวปรับได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนพื้นได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนพื้นได้นะครับ ตีนผีย่นนะครับ และก็ตัวนี้เป็นแบบตายตัวครับ เห็นไหมครับระบบตายตัวนะครับผม เป็นระบบตายตัว ถ้าคุณจะใช้ตีนผีย่น คุณจะใช้ฟัน3แถวไม่ได้นะครับ ฟัน3แถวนี้ไม่จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการเกาะของตีนผีจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือรูของเข็ม ตัวนี้ก็คือรูเข็มนะครับ ถ้าเกิดรูของเข็มตรงนี้จะฟันจะไม่มีจะไม่เกาะนะครับ เขาจะเว้นช่วงตรงนี้หายไปนะครับ เราต้องใช้ฟัน4แถวเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ผล นะครับผม4แถวตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ และ4แถวนี้ตรงนี้เขาจะเกาะได้เต็ม นะครับผม เพราะตีนหมีย่นก็จะใช้เฉพาะช่วงหน้าของฟันนะครับ ช่วงหน้าของฟันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ตัวนี้จะเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวปรับได้ก็ลักษณะนี้ครับ ตัวปรับได้เนี่ย ถ้าเราไม่ปรับเขาจะอยู่ลักษณะตีนหมีธรรมดาทั่วไปจะไม่ย่น แล้วตัวด้านหลังนี้ เรากดเขาจะกระดกขึ้น เวลาเราหมุนทีนึงเขาก็จะหมุนกระดกขึ้นให้สูงเนี่ย จะเป็นลักษณะเดียวกับตัวเมื่อกี้นี่แหละครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ชมครับ เราก็ถอดตีนผีออกมาได้เลยนะครับผม ครับ ตีนผีหลุดแล้ว เราก็จับตีนผีใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวแรกผมจะใส่ให้ดูก่อนนะครับทีละตัว ใส่ให้ดูทีละตัวครับ เป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่า ไม่มีอะไรพิเศษมากครับ ลูกเพจสั่งมาอยากจะดูว่าตีนผีย่นมีลักษณะไหนเย็บประมาณไหน ก็จัดให้บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ เราต้องแบ่งๆความรู้กันครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนั้นหนาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จับใส่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จับใส่ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เราจะโยนให้เห็นไหมครับ เราอย่าดึงนะครับ ถ้าดึงเนี่ย ผ้าก็จะไม่ย่น นี่คือกรณีที่ว่า บางคนจับ ดึงไว้เงี้ยทำไมพื้นไม่ย่นไม่ย่นก็อาจถ้าดึงไว้เนี่ยไม่ย่นแน่นอนนะครับ เราต้องมีการส่งช่วย นะครับ มีการส่งช่วย ถ้าเราต้องการให้ย่นมากขึ้น แล้วก็ปรับห่างมากขึ้นเขาจะช่วยย่นนะครับ ปรับห่างมากขึ้นก็ช่วยย่น และอีกกรณีเขาช่วยนะครับ ก็คือ เอามือกดหลังไว้แล้วก็เย็บ นะครับ ก็จะทำให้ย่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นตีนผีตายตัวเราไม่สามารถจะปรับได้ ใช่ไหมครับมันจะย่นลักษณะนี้ลักษณะเดียวย่นน้อยย่นมากนะครับอยู่ที่การปรับถี่ห่างของตีนผีตัวนี้นะครับ ถ้าดึงผ้ามันก็ไม่ย่นนะครับเดี๋ยวผมจะดึงผ้าให้ดูนะครับ เอาช่วงจบผมจะดึงแบบดึงผ้าไว้ เห็นไหมครับเขาจะไม่ย่นย่นน้อยใช่ไหมครับเขาจะย่นน้อยนะครับผม นะครับ อันนี้คือตีนผีตัวตายตัวนะครับผมตัวที่สองขอบคุณนะครับ โอ้โทษ ตัวที่สองก็เป็นลักษณะตัวแรกครับเป็นลักษณะตัวแรกเลย ตัวนี้ตัวเป็นลักษณะตัวแรกเลยครับเห็นไหมครับเพียงว่าตัวนี้เขาจะเปลี่ยนพื้นได้ถ้าเกิดตัวนี้สึกหรอ เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะพื้นเอานะครับ ลักษณะเดียวกันเลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนกันครับแค่ใส่ตีนผีไปก็ใช้ได้ครับ ครับ ย่นน้อยย่นมากอยู่ที่เราปรับถี่ห่างนะครับหรือว่าการดึงการกระชากการดึงผ้าไว้นะครับ การดึงผ้าไว้ เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ตีนผีย่นนะครับ เห็นไหมครับ โอเคแล้วตัวที่สาม นะครับ เราให้ดูกันครับเพื่อจะได้ความเข้าใจกัน นะครับ สำหรับลูกเพจที่ขอมา อยากจะดูรีวิวเรื่องตีนผีย่น แต่ผมรู้ไม่ทั่วถึงนะครับผมรู้นิดหน่อยเท่าที่รู้ได้ผมก็จะสอนเท่าที่ผมรู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับข้างหลังนะครับ ตอนนี้มันเป็นธรรมดาอยู่ครับ จะเสมอจานนะครับจะเสมอจานเหมือนปกติผีตัวปกติทั่วไปครับ แต่ตัวนี้จะเสียตรงนี้ว่าความย่นเขาจะไม่เยอะเหมือนพวกนี้ครับ ความย่นเขาจะไม่เยอะพวกนี้เพราะว่าหน้าสัมผัสเขาใช้แค่นิดเดียว นะครับตัวนี้จะไม่ย่นใช่ไหมครับแล้วเราก็จะปรับย่นเราต้องยกตีนผีนิดนึงเพื่อให้ตีนผีกระดกลงเห็นไหมครับหมุนตีนผีตัวนี้จะกระดกลง นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกระดกลงเห็นไหมครับก็จะย่น เห็นไหมครับแต่จะย่นไม่เยอะนะครับตัวนี้จะย่นไม่เยอะ เห็นไหมครับจะย่นไม่เยอะ ถ้าเราจะให้ย่นน้อยกว่านี้เราก็เพียงแต่เรากระดกน้อยหน่อยนะครับ กระดกน้อยหน่อย ก็จะย่นน้อย เห็นไหมครับ จะย่นน้อยกว่าใช่ไหมครับ แต่จะปรับย่นเยอะๆแล้วก็กระดกขึ้น เหมือนเดิมครับเหมือนกัน นะครับแต่ถามว่าจะย่นเยอะเหมือนตัวแรกหรือ2ตัวแรกนั้นคงไม่ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้หน้าสัมผัสของเขาน้อย น้อยกว่าเยอะเลยตัวนี้หน้าสัมผัสเขาเยอะมาก นะครับตัวนี้หน้าสัมผัสเขาเยอะมากนะครับ โอเคครับผมส่วนวิธีย่นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นธรรมดาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งนะครับตัวนี้จะย่นมาก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับไม่ให้ย่นก็ได้ ไม่ให้ย่นก็ได้ คือปรับให้เราเสมอจานเลย เขาก็จะไม่ย่น นะครับ ปรับให้เสมอจานแล้วเขาก็จะไม่ย่นครับโอเค เห็นไหมครับจะไม่ย่นเห็นไหมครับ โอเค เสร็จแล้วอีกมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าโอ้ย่น แล้วทำไม เวลาย่นแล้วดึง ขาดนะครับดึงย่นแล้วดึงขาดเห็นไหมครับ ไม่มีครับไม่มีสปริงเขาเรียกไม่มีสปริงนะครับสำหรับใส่แขนใส่ อะไรสักอย่างนะครับมันจะดึงขาดนะครับก็คือใช้ ด้ายสม็อกครับช่วยในการทำให้ย่นนะครับด้ายสม็อก สองได้แหละ ใช้ด้ายสม็อกเป็นเส้นล่างนะครับกอ นะครับ กอเป็นกระสวยใส่กระสวยนะครับเป็นด้ายสม็อกแล้วสม็อกก็เป็นยางครับคือยางสม็อกนี่แหละครับ ยางยืดยางสม็อกนะครับมากอ เราใส่ไปในกระสวยนะครับ เราใส่ไปกระสวยก่อนนะครับ เราก็เปลี่ยน ด้ายเย็บออก นะครับ แล้วเราก็ใส่ด้ายสม็อกที่เรากอไปแล้วนะครับ ส่วนด้ายสม็อกนี่ส่วนท่านที่ใช้จากคอม จะใช้มีดไม่ได้นะครับเราต้องใช้ตังไกรไม่ได้เราต้องใช้ตัดตังไกรออกนะครับเพราะว่าด้ายสม็อกเราตัดเนี่ย เย็บอีกรอบหนึ่งจะไม่ติดนะครับเราใส่กระสวยปกตินะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เราดึงให้ขาดได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวด้ายล่างเขาเป็นธรรมดาตัวด้ายบนก็เป็นธรรมดา มันแค่ย่นครับ นะครับ แค่ย่น นะครับดึงขาดได้นะครับ ส่วนเป็นตัว ด้ายสม็อกนี้เขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ เขาจะย่นเลยครับเห็นไหมครับ ย่นแล้วเขาจะมีสปริงในตัว ครับ เห็นไหมครับดึงไม่ขาด เห็นไหมครับ เราไม่ตัด เห็นไหมครับ ที่มีสปริงในตัว นะครับ เราไม่ต้องปรับอะไรมากมายครับเราแค่ใส่เป็นและสม็อกก็คือเป็นย่นเหมือนกันนะครับ เวลาจะไปเจอพวกงาน แขนเด็กทำไมมีย่นย่นและมีสปริงก็อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย ดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ สปริงครับ นะครับ โอเคครับผม วิธีการทำงานของเขาคือลักษณะนะครับ วิธีการทำงานของเขาคือลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้เลยนะครับผม อันนี้คือตีนผีนะครับ อันนี้คือจาน อันนี้คือฟันนะครับ นี่คือเข็มนะครับ เสาเข็มก็จะลงมาอย่างนี้ครับ เสาเข็มก็จะลงมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเสาเข็มลงมาอย่างนี้ ผ้าวิ่งเข้าไปมันจะเกิดอาการย่นอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ทำให้เป็นผ้าย่นได้นะครับผม ส่วนด้ายสม็อกนี้เขาใช้ด้ายดึงทำให้ย่นนะครับ ใช้ด้ายยิงทำให้ย่น ด้ายสม็อกจะดึงไม่ขาดนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นด้ายธรรมดาขาดแน่นอน นะครับ ด้ายสม็อกนี้ก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับผม เยอะแยะครับผมด้ายสม็อกเขาจะสวยงามหน่อย นะครับด้ายสม็อก แต่เป็นด้ายธรรมดาเขาจะขาดนะครับ ได้ธรรมดา นะครับ แต่เวลาดึงนี้ขาดแน่นอน ถ้าเป็นด้ายสม็อกครับ เขาจะมีสปริงในตัว โอเคครับผม งั้นขอจบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม